ขำขำ ขำ เดี๋ยวรองเท้าไม่มีหรอก
นี่ไง นอนตั้งตีสองตีสาม จอนตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่ง
ก็มันนอนมาตั้งกี่ชั่วโมงมาจากนครสวรรค์น่ะ
นอนตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่งเหรอ
ฮะ นอนมาตั้งนานไง
นี่ เป็นช่างเหรอเนี่ยกล้าซ่อมอะไรเหรอ กล้าซ่อมอะไรครับ
นั่งนี่ครับ ทำอะไรบอกปู่ดิ ทำอะไร
นอนกี่โมงตีหนึ่งครึ่ง
ไม่เลยตีสองยังไม่นอนเลย
ใช่หรือ
ใช่ ไอ้ย
อะหม่ำหม่ำอะหม่ำตบมือตบมือ
เยอะแล้ว กินเยอะ
ตบมือให้กล้าหน่อย
ทำไมจะเอาอะไรเอาอะไรอะไร
น้ำซุป
น้ำจุ๊บเหรอน้ำจุ๊บเหรอก็เมื่อกี้ย่าให้กินหนูไม่กินน้ำจุ๊บเหรอ เป็นไง
อร่อยอ่ะ
ปากเจอ คนปากเจอ คนปากเจอเหรอใครปากเจอ อะ ยาเด็กๆกิน
แล้วเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
ซื้อขนมเค้กมาเหรอ
ฮะ
ซื้อขนมเค้กมาเหรอ
อ่ะ กินไหมล่ะ
จะกินกาแฟไม่ใช่อะไรหรอก
ก็
อะไรลูก
ร้องเพลงอะไรอ่ะ
ขับนั่งขี้ เขาไปอาบน้ำ ขี้มันร่วงไว้ ขำแล้วหัวเราะคนเดียวใครขำขี้ตัวเองอะ
ขี้ขี้ขี้อ่อนออกไหมเรา
ขี้ออก โอ้ยออกเรื่อยๆ มันเขาเป็นเข้าห้องน้ำเขาก็เปิดห้องนอนไว้ใช่ไหม เขาก็มานั่งห้องน้ำ ได้ยินเสียงเดินจัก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 มาหาย่ามานั่งตักย่านั่งอุ้ม เขาอาบน้ำก็มานั่งอุ้ม ขี้ออกค่ะ
อันไหนว่ากินเยอะไงข้าวข้าวยังเหลือตั้งเยอะเลย
เยอะเอามาเยอะไงเอาจุ๊บเอาจุ๊บเอาย่าขอโทษย่าขอโทษจุ๊บจุ๊บ
อืม จุ๊บ
น้ำจุ๊บ
อ๋อตุ๋นเหรอ
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ โอเคไหมเอาอีกไหม จุ๊บจุ๊บปากเจอ
เออเอาเอ้ยเอาเลยเอาช้อนป้อนไปทางนู้นสิ
ไม่ได้แล้ว
เหรอเดี๋ยวไปโดนแผลเจ็บป่ะ
แผลแห้งแล้ว
นะ คือปักเจอดิ
ดูปากเจอดิ
คนมันต้องดื้อขนาดไหนเนี่ย
อ่ะนะเอาหมูด้วย เอาหมูด้วยเอาหมูด้วย หมูหมูหมู เมื่อวานไปอาบน้ำกับยายใช่ไหม ยายเขาจะเอาไอ้ฝักบัวฉีด
อืม เหรอ เออ
ถามยาย
ยายเขาอุตส่าห์อาบน้ำให้
อะไรใครบอกใครเล่นยายฮะเมื่อคืนอ่ะอาบน้ำ
เออเออเออ เออ
เดี๋ยวเขาแม่เขาฝักบัวราดเขาก็พยายาม
ทำไมแล้วจะอาบยังไงอะ
มันอาบเสร็จแล้วแล้วก็จะเอาฝักบัวราดแล้วก็จบไงไม่เอา
ฮะ อ๋อจะล้างน้ำ
ดุเขา
จะล้างสบู่
ใช่ดุ คนดุเก่ง อาบน้ำแล้วก็มานอนเห็นไหมถ้าเกิดไม่อาบน้ำยากก็ต้องมาลำบากเอาอาบน้ำอีก
นอนหัวค่ำไงตอน
จุ๊บจุ๊บ
ออกมาสักคนละกี่โมงนะประมาณสักทุ่มครึ่งทุ่มนึง
ประมาณนั้นแหละ
ฮะ
ต้องปล่อยกลางวันไม่ให้นอนอ่ะ ง่วงอ้าย่าไม่มีมือจับแล้วเนี่ย
เออเออเออ เดี๋ยวก็เจ็บมาลูก
เดี๋ยวย่าไม่มีมือจับแล้วมันลื่นมันนะก้า หยุด ย่ามือสองมือจับแบบนี้แล้วก็จับมันอยู่นะทันอ่ะ
น้ำจุ๊บน้ำจุ๊บ
ดีไหมอร่อยไหม
เออ
อร่อยไหมรู้ว่าให้เล่นอยู่แต่อย่ามาทำอย่างนั้นมันลื่น อ่ะน้ำจุ๊บอีกไหม น้ำจุ๊บอีกไหม อร่อยเหรอ หมาม้าคิดถึงแล้ว หมาม้าคิดถึงอ้วนแล้ว
เอาเอา
อ่ะ
โดนไหม
เจ็บไหมอ่ะ
โดนไหม
เจ็บก็ไม่สะเทือน
โดนไหมน่ะ
น่าจะโดนอยู่นิดนึงไม่โดนไม่เยอะ
อย่าให้มันร่วงสิลูกร่วงเดี๋ยวมันโดนเท้าเจ็บ
เจ็บนะ
เดี๋ยวร่วงใส่เท้าลูก เดี๋ยวเป็นแผลห่อเลือดเล็บหลุดอีกนะ เดี๋ยวเล็บหลุดนะ
ลูกปืนหล่นใส่ตีน
เล็บหลุดป่ะเท่านั้นแหละ
ไม่หลุด
อ่า
ไม่เกี่ยวมันก็หายไปเอง มันห่อเลือดเนี่ย
อากาศเย็นหน่อย
จุ๊บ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 เดี๋ยวใจเย็นเลย
ๆจุ๊บ นะ ซุป โอ้โห อร่อยอ่ะลูกตบมือตบมือเอ้ยเก่งเก่งเก่ง เก่ง
อ่ะ
เออ
เอาชุบอีกอ่ะ ปลายังหาไม่เจอเลย
เอา เอาเนื้อไขมันนะป้อนเขาหน่อยสิ เนื้อยุ่ยๆอ่ะ เอาไปลูกเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง เออเออ
อ่ะ
อ่ะชุบชุบ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อ้าวไม่ใช่จุ๊บนี่นะ
<laughs> โดนหลอก
เดี๋ยวเอาจุ๊บจุ๊บเอาจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
ยาหลอก
หมูเหรอหมูเหรอ
หมูนั่นนะยานุ่มๆอ่ะหมูน้ำซุปอ่ะ
ไม่
หมูตุ๋นน่ะ
เขาชอบกินอันนี้
เอาเจ้าหมูทอดเหรอ
ยาก อ่ะเดี๋ยวทำดีๆเดี๋ยวจะมาเหยียบอ่ะจุ๊บ
ลองเขี่ยหมูตุ๋นในน้ำซุปให้กินหน่อยดิ
มันจะติดมือเขา
เอ้ยกินได้
เขาไปจะเราจะเอาน้ำซุปแล้วเขาเอาซุปเลย มีหมูไปเขาคาย
เหรอ
เออเป็นอย่างนั้น
ลองยังอ่ะ
ลองแล้ว
หมูในน้ำซุปก็อร่อยนะ หมูตุ๋นน่ะตุ๋นไปเปื่อย2 วันแล้วมันเปื่อย
เออมันจะเปื่อยไงล่ะ
เออเอาซุปซุปซุป ยิ้มยิ้มให้
ยิ้มปากเจอ
พี่มีไปไหน พี่มีไปไหน
พี่มีไปโรงเรียนพูดดิ
พี่มีไปโรงเรียน
พูดดิพี่มีไปโรงเรียน
พี่มีไปไหน
เนี่ยปีหน้ากล้าก็ต้องไปแล้ว
จุบจุบ สองขวบยังพูด
เอาจุ๊บจุ๊บโอเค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 
พูดอะไรกระจุงกระจิง สองขวบพูดอะไรกระจุงกระจิงกระจกจักจัก
พออ่อนกว่าก็พูดแบบโหเป็นประโยคยาวๆแล้ว จุ๊บเกจุ๊บเก
ไม่เป็นไรอะ เออ
ไปไหนจะไหนลูกเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเจ็บนะ อิ่มยังอ่ะย่าได้ไปกินกาแฟย่าแล้ว โอเคยังอิ่มยัง อิ่มนะ นะนั่งดูนั่งดู นั่งนั่ง จะกินน้ำจุ๊บเองมั้งโอ้ยไม่เอาแล้วเดี๋ยวเลอะยาขี้เกียจเช็ดว่ะ
อาบน้ำยังไง
มาไปแล้ว
รองเท้า
รองเท้าในรถไหนในรถ
เดี๋ยวปูไปเอาให้
อยู่ไหนวะรองเท้ายาไปไหนน่ะ มารองเท้าก่อนไหม